ช่วงเวลาที่หินและว้าเหว่ที่สุดในชีวิตนักบินรับจ้างของผม ก็คือช่วงเวลาที่พวกเหล่าไพลอตชาวเอเชีย ถูกส่งเข้ารับคอร์ส เอฟ ซี ซี หรือฝึกบินรบจากฐานบินลอยน้ำ ภาษาการเรียก Fighting from Carrier Course ซึ่งนักบินรับจ้างระดับเกรด A ไม่ว่าจะ เอ สาม ขึ้นจนถึง เอ หนึ่ง อันถือเป็น super pilot ต้องผ่านคอร์สนี้ให้ครบ สามร้อย ชั่วโมงบิน จึงจะได้สิทธิ์ประดับอาร์มรูปกะโหลกติดปีก มีริ้วคลื่นสีทอง สาม แถวอยู่ข้างล่าง เพิ่มเงินค่าบินอีกคนละ สี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ยุทธการปล้นนรก ก้องหล้า สุรไกร เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่ผ่านคอร์สนี้มันไม่รับบรรจุเข้าไว้ในฝูงบินรับจ้างของมัน นี่สิครับทำให้เราต้องจำใจมาเข้าคอร์สนี้ สถานีลอยน้ำหรือฐานบินในการเข้าฝึกก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินโอลิสกานี ซึ่งมีอุปกรณ์สำหรับไอพ่นโจมตีครบครัน เท่าที่นาวีมหาอำนาจอย่างลุงแซมจะหามาได้ เพื่อนร่วมหลักสูตรก็เป็นคนไทยที่มีคนเดียวคืออดีตเรือตรีรูปหล่อชาวสมุทรสงคราม เดชดำรงวงศ์ทวียศ ผู้แหกคอกวงตระกูลมาบินในเรือบรรทุกเครื่องบินนี้ไม่ได้ เพราะมันคือ เอฟ แปด เอฟ ไอพ่นโจมตีทุกการอากาศที่นั่งเดี่ยวครูเซเดอร์ ที่บินเร็วถึงชั่วโมงละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ติดจรวดไอ้งูพิษไซไวเดอร์ ห้า นัด ปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร เขี้ยวเล็บก็เหลือรับทาน แต่พอตอนเข้าห้องเรียนภาควิชาการทดสอบ Air Gyrostick และรู้ส่วนประกอบตลอดจนหลักการขับขี่ ผมกับเดชดำรงก็ร้องหวาน เพราะเครื่องไอพ่นชั้นดีเหล่านี้ขับง่ายกว่าที่เราเคยเจอมาแล้วเทียบชั้นไม่ติด นอกจากเครื่องมือช่วยบินพิเศษต่างๆ ไอ้ผีบ้านี่ยังมีหีบดำที่นักบินเรียกกันว่าหีบวิเศษ เป็นกล่องโลหะหนักสีดำวาวติดมากับเครื่อง หัวหน้าฝ่ายยุทธการบอกไอ้กล่องนี้มีน้ำหนักปาเข้าไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเครื่องบิน เอฟ แปด Crusader มีน้ำหนักไร้บรรทุก คือ Empty Weight ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ปอนด์กับเศษนิดหน่อย เพิ่มไอ้กล่องสีดำนี้เข้าไปจะเป็นน้ำหนักบวกราวๆ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปอนด์ เรียกถ้าไม่วิเศษจริงวิศวกรของมันคงไม่บ้าคิดให้โง่หรอกผมนึกอย่างนั้น จริงของมันครับ ในกล่องโลหะนี้บรรจุเครื่องควบคุมการบินอัตโนมัติ หมายความว่านักบินเกิดเสือกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแยกขึ้นมาอาจให้เครื่องนี้ทำการบินแทน เรียกว่าเป็นนักบินกลก็ยังไหว มีเครื่องวัดระยะ กะเป้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องแยกระดับความถี่และความแตกต่างของชั้นอากาศ มีกระทั่งเครื่องชี้เป้าอัตโนมัติในกรณีที่ติดระเบิดเพื่อโจมตี เครื่องอ่านค้นหาเส้นทาง Air Data Computer บินเครื่องนี้สบายไปสิบอย่างว่างั้นเหอะ แต่ที่เรารู้มามันไม่ค่อยโสภาอยู่ก็อย่างเดียวและข้อนี้สำคัญซะด้วยคือนักบินที่เข้าหลักสูตรนี้ต้องฝึกบินโจมตีและบินลาดตระเวนด้วยการปฏิบัติการจริงอันเสี่ยงต่อการตายโหงหากพลาดพลั้งอะไรเข้าเพราะเรือโอลิสกานี่มันลอยลำในอ่าวตังเกียนี่เองใช้เวลาบินแค่ยี่สิบนาทีก็มองเห็นแผ่นดินยวนซึ่งตอนนี้ผมกล่าวถึงกำลังได้รับการพะเนาพนอจากจีนแดงอยู่เต็มที่ถึงขนาดส่งครูฝึกบินมาช่วยสอนให้ขับมิกสิบเก้าใครเลยจะไปคิดว่าอีกไม่กี่ปีต่อมาลูกศิษย์พวกนี้จะคิดล้างครูเอาซะแทบย่ำแย่แต่มันก็อย่างว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้มักเป็นไปแล้วเสมอทุกอย่างแม้อุดมสมบูรณ์และสะดวกสบายเต็มที่ทั้งอาหารห้องนอนที่พักเช้าฟาดไข่ดาวหมูแฮมขนมปังปิ้งกรอบหรือซีเรียลซุปน้ำข้นกระไส้กรอกรสเยี่ยมล้างคอด้วยไวน์กลางวันมีสลัดผักเนื้อทอดตับห่านบดละเอียดตอนเย็นเป็น grand dinner ฟาดสเต็กเปลี่ยนเนื้อทุกวันแต่มันก็เหงาชิบหายถึงจะมีหนังชั้นดีฉายให้ดูก็เหอะ หนังบางเรื่องยิ่งดูยิ่งทรมานตัวเองเพราะมันไม่มีการเซ็นเซอร์เห็นดาราใหญ่อย่างอลิซาเบธเทเลอร์แก้ผ้าอาบน้ำนมในอ่างหัวนมแดงแจ๋ยานเทิงเทิงในหนังเรื่องคลีโอพัตรารุ่นเก่ากึกเห็นมาริลินมอนโรก้มลงนมลอดในมิสฟิตและอีหนูมักกะโรนีโซเฟียลอเรนซ์ขึ้นจากน้ำในผ้าบางๆผืนเดียวขนดำลุ่มลามพวกผมกลับมานอนก็ต้องใสเพราะตันหากว่าจะหลับตาลงคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ off ออกไปพักกันเท่านั้นนับวันรอให้ถึงวัน off ในตาละห้อยจวกเหล้าดับกลุ้มมากก็ไม่ได้เพราะเข้า alcohol test จากหมอทหารเรือเมื่อไหร่มีแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดมากเกินปริมาณที่กำหนดอาจโดนสั่งหยุดบินและชิบหายกันแน่เสียอนาคตหมดหวังกินเงินเดือนที่นายกรัฐมนตรีบางประเทศยังอายอ๋อข้อนี้ผมหมายถึงนายกรัฐมนตรีที่ไม่คอร์รัปชันนะครับ เราฝึกขึ้นบินกันอยู่สองวันเพิ่งทำ Air Sortie หรือ Flying Time ได้แค่เจ็ดชั่วโมงทั้งบินเช้าบินเย็นก็ต้องเจอกับรายการปล้นนรกเข้าจังเบอร์เริมที่เรียกชื่อมันอย่างนี้ไม่ใช่ผมตั้งเองนาวากาโทเฮนรี่คาร์โบนผู้บังคับการร่วมหลักสูตรฝึกบินไอพ่นโจมตีจากฐานบินลอยน้ำคือหัวหน้า เอฟ ซี ซี เป็นคนเรียกหลังจากเราเข้าไปนั่งอยู่ในห้องเงินหรือ Silver Room อันเป็นห้องสำหรับ brief นักบินก่อนขึ้นทำการตามสีที่ทาและเครื่องประดับในห้องนักบินกำลังคุยกันให้แซดเพราะคิดว่าเช้าวันนี้คงเหมือนเช้าวันวานหรือเช้าวันก่อนเครื่อง เอฟ แปด ออกสู่อากาศเป็นคู่คู่ทิ้งช่วงบินตามกำหนดลาดตระเวนรอบเรือในรัศมี สี่สิบ ไมล์ทะเลแล้วบินกลับมาลงอาจมีบางคู่ไปฝึกยิงล่อเป้าที่ลากโดยเครื่องบินใบพัดด้วยกระสุนจริงบ้างอาจทำให้เครื่องคู่นั้นกลับลงฐานล่าช้ากว่าคนอื่นเล็กน้อยแต่การยิงดีคอยคือเป้าลากแสนจะเบื่อสำหรับนักบินที่ออกไปฝึกเพียงครั้งเดียวไอ้พวกนี้กลับเข้ามาห้องสรุปผลการฝึกในตอนบ่ายโดนด่าบรรลัยถ้าเสือกยิงไม่เข้าเป้าในการถล่มด้วยปืนใหญ่อากาศชุดแรกผมเองยังไม่ถูกเรียกไปและไม่นึกอยากเจอสภาพบ้าๆหลังบินแบบนั้นด้วยกลัวตัวเองระงับอารมณ์โกไม่ไหวโดดเตะปากฝรั่งเข้าให้เพราะสันดานไทยเลือดร้อนไม่เคยแก้ได้สักที วันนี้พอผู้ฝูงคาร์โบนกระแอมเสลดติดกันสองหนพวกเราที่กำลังคุยจอกแจกจอแจก็สงบเสียงลงทีละคนหันมาดูแกเป็นจุดเดียว <coughs> Good morning gentlemen สวัสดีสุภาพบุรุษทั้งหลาย วันนี้รู้สึกอากาศสดชื่นมาก เรามีอะไรตื่นเต้นเล็กน้อยมาให้พวกคุณได้ทราบกัน พูดแล้วผู้การผมสีน้ำตาลแก่ก็หันไปทำสัญญาณมือให้พนักงานฉายสไลด์จากช่องฉายโปรเจคเตอร์ กดสวิตช์ฉายภาพสีขนาดมหึมาราวกับจอหนัง สามสิบห้ามิลลิเมตรเต็มผนังห้อง brief ไฟดวงอื่นดับวูบ เราเงียบกริบ อะไรของมันวะ เสียงของผู้ฝูงคาร์บอนดังก้องขึ้น ภาพที่พวกคุณเห็นคือบริเวณแผ่นดินยวนเขตที่เรียกว่าเดลต้าคลาวสองสองศูนย์หรือมณฑลตันหัว เป็นชุมทางรถไฟและอู่ซ่อมหัวรถจักรแห่งสำคัญ มองดู ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นรถไฟบางขบวนและถนนหนทางค่อนข้างชัดเจน เรามองตามก็จริงอย่างที่เขาพูด สไลด์ที่ฉายมาขยายจากภาพที่ถ่ายด้วยกล้องจากเครื่องบินที่ถ่ายจากอากาศเอามาต่อๆกันขยายอย่างละเอียดยิ่ง ผมทึ่งในความสามารถเรื่องข่าวกรองของไอ้กัน การชี้เป้าหรืออธิบายแผนภาพจากแผนที่หรือแผนผังล้าสมัยไปแล้วสำหรับ briefing ก่อนขึ้นโจมตีสมัยนี้ อาจจะนำหน้าด้วยการฉายแผนที่บ้าง แต่รายละเอียดที่ตามมาทีหลัง เป็นภาพสีแบบของจริงฉายด้วยสไลด์ทั้งสิ้น ทางฝ่ายวางแผนของฐานบินได้กำหนดการฝึกแบบทำงานจริง เริ่มวันนี้โดยใช้รหัสและนามเรียกขานแผนปฏิบัติการนี้ว่า ยุทธการปล้นนรก ซึ่งเป็นแผนหมายเลขหนึ่ง หวังว่าทุกคนคงจำชื่อมันได้ เราขยับตัวตามกันคำว่า Hell Robbing Operation หรือถ่ายทอดเป็นไทยว่า ยุทธการปล้นนรกนั้นมันฟังดูชอบกล ก็นรกมันจะมีอะไรให้ปล้น ที่เราตั้งชื่อยุทธการเช่นนี้เพราะบริเวณเดลต้าคาวเป็นโซนอันตรายที่มีการป้องกันการโจมตีทางอากาศอย่างหนาแน่นเต็มไปด้วยปืนต่อสู้อากาศยานจรวดจากพื้นสู่อากาศแบบซาเจ็ดและห่างจากตัวเมืองไปทางตะวันออกเพียงสิบสองไมล์มีสนามบินซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่าฝูงบินดาวเหลืองคือฝูงบินขับไล่ผสมมิกสิบเก้ากับเครื่องบินใบพัดแบบอิลสิบสองหรือกวางบินที่ทำจากรัสเซียประจำการอยู่มันอาจขึ้นสกัดกั้นเครื่องบินหรืออากาศยานใดๆที่ล่วงล้ำเข้าในข่ายเรดาร์ของมันเราจึงกำหนดให้เป็น Hell Section เขตนรกซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อปฏิบัติการแต่เราจำเป็นต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจเพราะขณะนี้กระสุนปืนใหญ่สนามจำนวนแสนนัดกำลังลำเลียงโดยทางรถไฟจากจีนเมื่อไรที่กระสุนเหล่านี้ถูกส่งมายังกองพันทหารปืนใหญ่ต่างๆของข้าศึกพันธมิตรและกำลังทหารภาคพื้นดินของเราจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วเขตสู้รบที่ประจันหน้ากันอยู่ พูดจบก็เงียบไปพักหนึ่งอาจจะอยากลองอย่างเสียงดูว่ามีพวกเราคนไหนคันปากอยากขัดจังหวะมั่งแต่ทุกคนเงียบอยากรู้ต่อไปว่าใครจะเจอแจ็คพอตรายการนี้ก่อนเพื่อน นักบินที่เข้าฝึกหลักสูตร เอฟ ซี ซี มีทั้งหมด ยี่สิบสอง คนใช้เครื่องบิน แปด ลำนั่นคือ สอง หมู่บินเราจะมอบหมายภารกิจดังต่อไปนี้ <coughs> หมอกละแอมไฟสว่างพลึบทั้งห้องสไลด์บนผนังหายไปแล้วหันมายิ้มแย้มกับเราก่อนเอ่ยต่อเนื่องจากในภารกิจนี้เป็นการทำงานที่ต้องใช้ผู้จัดเจนเข้าโจมตีผมจึงให้นักบินประจำเครื่องบินรบบนเรือโอลิสกานีทำหน้าที่ Flight Commander หมู่บินที่หนึ่งคือเรืออากาศเอกโจเซฟวินขอเรียนเชิญ เราเหลียวหลังไปตามกันเมื่อได้ยินเสียงส้นเกือกกระทบพื้นมาทางนั้นนายทหารนักบินนาวีอเมริกันในชุดบินสีส้มเดินตัวตรงมาหมอนี้กับเพื่อนอีกคนย่องมานั่งข้างหลังเราตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ยักกะรู้ฮะ ครับท่านวินจะทำหน้าที่ผู้บังคับหมู่บินสลัดดำนักบินที่จะขึ้นบินเที่ยวนี้คือบีวุยประจำเครื่องบินหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ทีฮุยประจำหมายเลขเครื่องหนึ่งศูนย์เก้าเก้าและเคสุรไกรประจำหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สามโปรดฟังภารกิจของท่านสไลด์โปรเจคเตอร์ขออีกที ผมใจเต้นขณะไฟในห้องดับวูบลงได้การละทีนี้เจอของจริงเข้าแล้วไม่เล่า สไลด์สีสวยสดบนจอภาพเด่นชัดออกมามีถนนคดเคี้ยวทางขวาเนินเขาเลยไปเป็นอาคารทรงแปลกๆมองเห็นภาพไม่ค่อยชัดนักของเครื่องบินจอดอยู่เพียงสามลำดูไม่ออกว่าเป็นเครื่องเจ็ตหรือใบพัดแน่ ภารกิจสำหรับหมู่บินสลัดดำคือบินตรงไปยังเหนือบริเวณที่ตั้งสนามบินแห่งนี้ในเพดานบิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุตอันเป็นระยะที่เรดาร์จากฝั่งยวนจับพวกท่านได้ชัดที่สุดจำไว้บินตรงเรื่อยไปจนกว่าเครื่องบินขับไล่ข้าศึกที่มีทั้งหมดจะบินขึ้นสกัดกั้นและตามท่านไปยังภูเขาหมายเลขสองและหมายเลขห้า สไลด์เปลี่ยนภาพมายังภูเขาสูงเร็วที่ชูยอดหายไปในกลุ่มหมอกและท้องฟ้าสีทึมชอบกลนั่นก็คือเทือกเขาที่เราต้องล่อให้ขยงเครื่องบินข้าศึกตามเราไปนั่นเอง ทีนี้เมื่อแน่ใจว่าข้าศึกขึ้นจากพื้นให้แยกออกเป็นสองชุดหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดต้องขึ้นอยู่กับผู้บังคับหมู่บินหมายเลขหนึ่งศูนย์สามและหนึ่งศูนย์เก้าเก้าอยู่ด้วยกันอาจมีการต่อสู้ในอากาศระหว่างหมู่ของท่านกับเครื่องของข้าศึกแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ถ้าหากไม่มีให้บินกลับมาใช้ระเบิดทำลายที่ติดเครื่องโจมตีสนามบินทันทีซึ่งในจังหวะนี้หมู่บินที่สองสลัดแดงจะเข้าทำการโจมตีทิ้งระเบิดรถบรรทุกกระสุนปืนใหญ่ซึ่งกำลังจะเข้ามาสู่สถานีรถไฟในเวลาที่เรากำหนดให้หลังจากนี้และหมู่บินสลัดดำมีใครจะซักถามปัญหาภารกิจครั้งนี้ไหม ผมเงียบไม่รู้จะถามอะไรแต่นักบินยวนใต้เรืออากาศเอกตรันหุยหรือที่หุยยกมือเชิญท่านสุภาพบุรุษ ผมสงสัยว่าการที่ท่านระบุให้เราทิ้งระเบิดสนามบินหมายความว่าเครื่องบินเราต้องติดระเบิดทำลายเต็มอัตราใช่หรือเปล่าครับโอ้แน่นอนท่านสุภาพบุรุษถ้าอย่างนั้นทำไมฝ่ายยุทธการไม่กำหนดให้เราปลดระเบิดโจมตีสนามบินก่อนเพื่อจะได้ลดโหลดลงเพื่อสะดวกในการต่อสู้กับเครื่องบินข้าศึกท่านเข้าจะบินขึ้นสกัดกั้นหรือติดตามทำลายเราอยู่แล้วนี่ ผู้ฝูงอเมริกันยิ้มอย่างใจเย็นผมก็นึกชมไอ้ตรันหุยเพราะตามหลักโจมตีหรือ air mission มันก็ควรเป็นเช่นนี้ไอ้การเสือกสั่งเรารบนอกแบบสนี ควรจะเป็นเหมือนที่คุณแย้งมาท่านกัปตันแต่ว่าใน mission เนี่ยเราต้องการให้หมู่บินของพวกคุณล่อเครื่องบินขับไล่ข้าศึกให้ติดตามออกไปแล้วเปิดโอกาสให้หมู่บินสลัดแดงเข้าทำลายรถบรรทุกกระสุนปืนใหญ่ที่สถานีรถไฟซึ่งแม้จะมีการขัดขวางจากปตอหรือจรวดจากพื้นดินบ้างแต่คงไม่ยุ่งยากต่อการปฏิบัติการเท่ากับฝูงบินที่พวกคุณล่อออกไปสำหรับน้ำหนักบรรทุกหรือระเบิดที่ติดเครื่องเมื่อคุณแน่ใจว่ามีเครื่องบินข้าศึกบินขึ้นแน่ก็ปลดทิ้งได้เลยโดยไม่ต้องกังวลว่าจะไปตกที่ใดป่าเขาแม่น้ำลำธารหมู่บ้านเพื่อจะได้สะดวกต่อการคล่องตัวในการต่อสู้ทางอากาศเพิ่มมากขึ้นอย่าเสียดายระเบิดทิ้งมันไปเรามีเหลือเฟืออเมริกันไม่เคยขาดระเบิดสำหรับเครื่องบินรบของเรา อ่ะฮะนี่ไงครับที่ว่ารบแบบเศรษฐีใช้แบบไม่เสียดมเสียดายแบบนี้ประเทศกระจอกที่กว่าจะอนุมัติเงินซื้อระเบิดหรือกระสุนแต่ละทีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ต้องลุ้นกันหืดขึ้นคอย่อมเสียดมเสียดายการปลดระเบิดราคาแพงวินาศทิ้งเปล่าๆปลี้ๆแบบนี้ทำไม่ได้ทั้งนั้น นักบินยวนพยักหน้ารับแสดงความเข้าใจจากนั้นก็นั่งลงแล้วก็เป็นการบรีฟถึงภารกิจของหมู่บินที่สองที่จะเข้าโจมตีต่อจากเราหลังจากนั้นก็เลิกประชุมกินอาหารเช้ากันแล้วทั้งหมดก็ขึ้นลิฟต์มาบนดาดฟ้าของโอลิสกานีซึ่งเครื่องบินรบกำลังวอร์มเครื่องกระหึ่มแต่ละลำมี mechanic ประจำเครื่องตรวจตราอย่างละเอียดละออผมหลบรถสำล้อยักษ์สีเหลืองคันหนึ่งที่กำลังลากเอารถบรรทุกจรวดผ่านไปเรียกรถสำล้ออย่าหลับตามองมันเป็นสภาพรถสำล้อบ้านเราเป็นอันขาดเพราะความจริงมันคือรถแทรกเตอร์สีเหลืองขนาดใหญ่ล้อหน้าสองล้อหลังหนึ่งมีพลังแรงอย่างร้ายกาจพวกลูกเรือสวมชุดสีน้ำเงินกำลังเฮโลเข็นเครื่องไอพ่นบางลำเข้าที่ข้าง flight line มีรถดับเพลิงสีแดงจ้าพร้อมตลอดเวลาจะฉีด snow foam หรือฟองน้ำยาเคมีดับไฟยามเกิดอุบัติเหตุไฟลุกไหม้เครื่องบิน ที่จอดจังก้ามองเห็นเป็นปั้นจันยักษ์ตระหง่านคือรถเครนที่คนควบคุมพร้อมใช้คีมเหล็กที่เปรียบเสมือนมือของมันจับเครื่องบินที่ไฟไหม้ดับไม่ไหวโยนลงทะเลไปเพราะไฟที่เกิดบนดาดฟ้าที่มีเครื่องบินรบเต็มเอียดด้วยน้ำมันไวไฟนับสิบลำเรียงรายกันอยู่จะก่อให้เกิดความชิบหายวายป่วงต่อเนื่องจากการลุกไหม้ได้ไม่ยาก ผมวิ่งก้มหัวลงไปที่เครื่องประจำตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม Crusader ไอ้สลัดดำที่จอดจังก้าอยู่ลมทะเลในอ่าวตังเกียโคตรเย็นเยือกพัดมาแต่ละทียังกับโดนมีดโกนเชือดจมูกยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด พันจ่าปีเตอร์สันหรือลุงพีททหาร mechanic แปดบังร่างตุ้ยหนุ่ยหันมายิ้มยักคิ้วแผลบ ยินดีต้อนรับศูนย์สามพร้อมขึ้นบินครับหมวด ผมมองดูไอ้พวกสวมชุดแดงที่หิ้วกระเป๋าเครื่องมือเดินออกจากปีกขวาไปพวกนี้คือพวกตรวจความเรียบร้อยของกระเป๋าจรวดและห้องกระสุนสำหรับปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตรและระเบิดทำลาย จี พี ที่มีดินระเบิดลูกละห้าร้อยปอนด์ติดเรียงเป็นตับใต้ท้องสี่ลูก มองดู เอฟ แปด Crusader ของผมเหมือนผึ้งท้องป่องมู่ทู่ไปเยอะทีเดียว ผมส่งหมวกบินให้แล้วโหนราวบันไดโครเมียมเข้าไปใน cockpit นั่งลงบนที่นั่งจ่า mechanic ปีนขึ้นมาส่งหมวกบินให้ผมแล้วช่วยรัดสาย harness จากที่นั่งซึ่งมีร่มชูชีพติดพร้อมขยับจนแน่ใจว่าผมติดแน่นกับมันดีหันไปยิ้มกับแกขอบใจแล้วเจอกัน กดสวิตช์ไฟฟ้าที่ควบคุมฝาครอบไมโครสวิตช์เลื่อนมาตำแหน่ง open ส่งเสียงคล้างกระหึ่มเบาๆขณะฝาครอบเลื่อนเข้าปิดพอมันกระทบสนิทเสียงดังจนแสบแก้วหูของไอพ่นที่กำลัง warm up ดังหูดับตับไหม้ลำอื่นนั้นก็เบาลงทันทีแย่หัวปลั๊กเสียบวิทยุจากสายล่ำมาจากหมวกบินเข้าไปเพื่อรับฟังคำสั่งจากผู้ควบคุมสถานีบินหรือ Air Controller ที่จะสั่งตรงมายังนักบินที่จะบินขึ้นในเช้านี้ทุกเครื่อง หอควบคุมถึงสลัดดำหมายเลขสามอยู่นำเครื่องไปเข้าแมวได้แล้ว over มันสั่งมายังผมทันควัน แมวหรือ cat ในภาษาอังกฤษ ไม่ใช่แมวใช่หมาอะไรหรอก cat มาจาก catapult หรือเครื่องดีดส่งอากาศยานจากรันเวย์บนเรือสู่เวหานั่นเอง ผมปลดเบรก ค่อยๆดันคันบังคับ พามันแท็กซี่ไปยังซองของเครื่องดีดช้าๆ ส่วนกับพวกให้สัญญาณที่โบกไม้สีเหลืองไปมาให้ผมพาเครื่องลั่นตาม บนท้องฟ้าเหนือกลับขวาโอลิสกานีไปเพียงเล็กน้อยเฮลิคอปเตอร์ลำมหึมาแบบชีนุกสีเหลืองอ๋อยกำลังควงโรเตอร์กระหึ่ม ในนั้นมีมนุษย์กบที่เตรียมพร้อมกระโดดลงสู่ทะเลทันทีหากเกิดอุบัติเหตุนักบินศึกเคราะห์ร้ายพาเครื่องดิ่งน้ำแทนที่จะบินขึ้นฟ้าหลังจากถูกดีดจากเครื่องยิง หมายเลขหนึ่งศูนย์สามเข้าประจำที่ Cat Officer สั่งการมาทางวิทยุ ผมมองดูเปลวไฟแดงข้างหน้า ที่ท่อท้ายเครื่องหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งคือหัวหน้าหมู่บินของผมเพิ่งเพ่นผลขึ้นท้องฟ้าไปมองเห็นไฟแลบเป็นทาง ถึงทีผมมั่งละนึกในใจขณะเคลื่อน เอฟ แปด เข้าซอง จ้องสัญญาณมือพร้อมตะแคงหูฟังคำสั่งจากนายทหารผู้ควบคุมเครื่องดีด สลัดดำหมายเลขสามบินขึ้นได้ เสียงนายทหารฝ่ายอำนวยการบินขึ้นจากรันเวย์บนเรือบรรทุกเครื่องบินโอลิสกานีซึ่งเสมือนห้องเรียนแห่งสงครามของเราดังกังวานห้าวๆมาทางวิทยุผ่าน earphone ในหมวกบิน ผมปลดเบรกเร่งเครื่องยนต์เต็มเหนี่ยว วัดรอบมันพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อวินาที ไอพ่นอันเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บดีดผึ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยแรงส่งของไอพ่นที่พามันไปในอัตราความเร็วไม่ต่ำกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากเป็นบนท้องถนนรถยนต์ที่มีความเร็วเข้าขั้นคุณจะสามารถเห็นความรวดเร็วมันได้อย่างชัดเจนแต่ สองร้อย กิโลเมตรขณะพุ่งขึ้นไปบนอากาศผมรู้ว่าผมกำลังบินด้วยความเร็วปานลมเพชรหึงก็จากอัลติมิเตอร์นิดเดินที่กระดิกตลอดเวลาในแผงหน้าปัดที่พราวไปด้วยไฟสีเขียวเรืองรองเต็มไปหมดตรงหน้ามันขึ้นไปสูงขนาดไหนก็ได้มองจากตรงนั้นพอถึงระยะสองร้อยฟิตอัตราเร่งพุ่งจีเครื่องทะยานขึ้นผมเริ่มไต่ขึ้นหาเพดานบิน หนึ่งหมื่น ฟุตแล้วใช้ท่อออกซิเจนทดสอบอีกหนว่ามันทำงานโอเคหรือเปล่าหันดูด้านหลังเมฆชั้นต่ำหนาแน่นมากลมพัดแรงจนมองไม่เห็นโอลิสกานี่ซะแล้วผมจ้องดูทิศทางที่คาดว่าครูเซเดอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าเก้าซึ่งขับขี่โดยอดีตเรืออากาศเอกแห่งเวียดนามแอร์ฟอร์สคือตรันฮุยนั้นจะพุ่งขึ้นมาไม่ต้องคอยนานก็เห็นหัวสีเงินขาววับของมันเจาะทะลุหมู่เมฆขึ้นมาก่อนพอเห็นเต็มลำมองเห็นไอ้น้ำคล้ายม่านควันสีขาวพวยพุ่งตามหลังเป็นทางพอบินได้ระดับผมเรียกไปทางหุยซึ่งคงต้องบินตามผมในฐานะลูกหมู่สำหรับยุทธการเที่ยวนี้ สลัดดำถึงธนูทองสลัดดำถึงธนูทองได้ยินผมเรียกชัดเจนไหม over ธนูทองถึงสลัดดำ all clear ชัดแจ๋วมากครับผู้ฝูง over หมอตั้งชื่อเครื่องของหมอว่าธนูทองเพราะนอกจากรูปหัวกะโหลกที่พ่นหลาไว้ท่อนหัวต่ำลงมาหุยยังจ้างทหารเรือที่มีฝีมือบรรจงวาดธนูสีทองเหลืองอารามพร้อมด้วยภาษาอังกฤษว่า Go Arrow ตัวเบ้อเริ่มเทิม ผมกดสวิตช์ที่ผู้สั่งไปตามระเบียบเมื่อถูกอุปโลกให้เป็นหัวหน้าเขา ธนูทองจากสลัดดำ Check your weapon ตรวจอาวุธให้ดี over เขาเงียบไปอึดใจ คงเช็คความเรียบร้อยของเขี้ยวเล็บไอพ่นสงครามอันทรงประสิทธิภาพที่เขาควบอยู่เดียวเดียวก็ตอบมา สลัดดำจากธนูทองอาวุธพร้อมครับ over ทดลองอาวุธประจำเครื่องหลังจากผมไต่ขึ้นจากคุณอีกพันฟุต เช็คเครื่องบอกระยะบินในกล่องดำ over ทราบแล้วจะปฏิบัติตาม over ผมดึงคันบังคับ เงยหัวสลัดอากาศตัวนี้เข้าหามุมสูงด้วยอัตราเร่งถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เพื่อหาระยะสูงตามที่บอกคุยตามธรรมดาของการบินเครื่องบินรบ หลังจากพ้นสนามขึ้นมาถึงระยะบิน ระดับหัวหน้าหมู่บินหรือผู้บังคับฝูงจะต้องสั่งให้ลูกหมู่ของตัวทำการ Weapon Test คือการทดสอบอาวุธประจำเครื่องว่ามีอะไรขัดข้องหรือไม่ กล่องดำหรือ Black Box ที่ผมบอกคือกล่องโลหะสีดำมาเมื่อมเป็นมันวาวบรรจุอุปกรณ์ช่วยบินหลายชนิดทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วสามารถบอกตำแหน่งเครื่องของสิ่งบินที่อยู่ใกล้ไกลได้แม่นยำหากเราใช้มันปกติ เอฟ แปด Crusader จะมีแผงหน้าปัดเรดาร์เป็นจอเหมือนโทรทัศน์ย่อส่วนกว้าง หกคูณหก นิ้วติดอยู่ แต่เราจะใช้มันเพื่อหาโบกี้คือเครื่องบินของข้าศึกบนท้องฟ้าเท่านั้น เพราะรัศมีทำการของเรดาร์กว้างไกลกว่า Distance เอ็กซ์ ซี จากการทำงานของคอมพิวเตอร์ในกล่องดำหลายสิบไมล์ ผมเองก็ต้องทดสอบอาวุธประจำเครื่องอย่างที่สั่งเขาไปเหมือนกันไม่มีข้อยกเว้น เป็นการยิงปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรที่ติดอยู่กับเครื่อง เพื่อให้แน่ใจว่ากลไกอิเล็กทรอนิกส์ที่ป้อนกระสุนจาก pod หรือห้องเก็บกระสุนสู่กลไกของตัวปืนไม่บิดเบี้ยวเมื่อใช้มันขึ้นมา มองไปข้างหน้า หัวแม่มือในถุงหนังสีดำกดสวิตช์ที่ควบคุมการยิงปืนใหญ่อากาศ เครื่องสะเทือนนิดๆเกือบจะไม่รู้สึก เมื่อลูกปืนกว่า สองพัน นัดต่อวินาทีถูกยิงออกไปยังความเวิ้งว้างข้างหน้าเป็นทาง ความจริงถ้าหากจะทดลองอาวุธที่ติดมาให้หมด ผมต้องทดลองยิงจรวดที่ติดอยู่กับ launcher ปลายปีกทั้งสองข้าง ซึ่งปกติพนักงานติดอาวุธบนเรือจะใช้จรวด Sidewinder อันเป็นจรวดชนิดที่เรียกว่า Air to Air คือใช้ยิงจากอากาศสู่เป้าหมายในอากาศ หรือยิงเครื่องบินรบด้วยกันโดยเฉพาะไว้เต็มทั้งสอง launcher แต่ด้วยภารกิจสำหรับปล้นนรกเที่ยวบินนี้ เราต้องโจมตีเป้าหมายภาคพื้นด้วย ข้างหนึ่งจึงเป็น Sidewinder แต่อีก launcher หนึ่งเป็น Air to Ground Rocket หรือ เอ จี ได้แก่จรวดที่ใช้ทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินติดมา แต่การทดลองอาวุธ เราไม่ใช่การยิงจรวด เพราะลูกหนึ่งมันมีความหมายและโคตรแพง ยิงเล่นเปล่าๆคงไม่ไหว ความจริงไอ้การทดลองอาวุธหาเหวนี่คนขี้เกียจอาจไม่ต้องทำ แต่ก็ต้องตอบไปแล้วว่าลองแล้วถ้ากลัวโดนด่า เพราะแผงหน้าปัดจะบอกให้รู้ถึงความผิดปกติของกลไกทุกชิ้นในเครื่องมันเจ๋งๆอยู่แล้ว หากขัดข้องไฟแดงก็วับวาบขึ้นมาบอกเอง แต่บางทีระเบียบปฏิบัติที่มีกันต่อมาตั้งแต่ยุคเครื่องบินใบพัดที่ช้ายิ่งกว่าจักรยานยนต์สมัยนี้ จนนักบินยุคนี้ยังต้องถือปฏิบัติแม้มันจะค่อนข้างโบราณโบราณไปหน่อยแต่บางระเบียบของนักบินรุ่นเก่าที่ทำเอาไว้ก็ช่วยชีวิตนักบินสมัยยุคปัจจุบันนี้มานักต่อนักแล้ว